เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เอา มาขี่สเก็ตบอร์ดผ่านหน้าเราเฉยเลย อยู่ผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันใน map Skate Park อีกแล้วนะครับ ก็ part ที่แล้วผมก็บอกว่าผมจะมาเล่นสกูตเตอร์ใช่ไหมครับ ก็ณตอนนี้ผมก็ได้ไปเติม Robux มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมก็ได้ซื้อสกูตเตอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นี่สกูตเตอร์ครับทุกคน นี่สกูตเตอร์คือผมลืมไปว่ามันกระโดดได้ด้วยนะครับตรงเนี้ย สามารถกระโดดได้อย่างนี้เลย อ้าว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เอาผมอยู่ดีเป็นสเก็ต อยู่ดีมันเป็นสเก็ตอ่ะ โอเค ครับเดี๋ยว คลิปที่แล้วเนี่ยผมลืมสำรวจร้านหนึ่งครับทุกคน ร้านที่ผมบอกว่าจะไปสำรวจแต่ก็ไม่ได้ไปสำรวจ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันโอเค ร้านนี้ครับทุกคนที่เราที่บอกว่าจะมาดู โอเค เดี๋ยวนะเราต้องซื้อ VIP Pass เหรอ โอ้149แพงอยู่นะ แพงอยู่นะครับทุกคน โอเคมันก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเคครับก็คลิปที่แล้วเราก็เล่นเป็นสเก็ตบอร์ดไปเนาะ ไม่รู้จะย้ำทำไม หรือว่าผมพูดไปหรือยังผมก็ไม่รู้นะ ก็คลิปที่แล้วเราเล่นเป็นสเก็ตบอร์ดซึ่งผมเล่นตรงนี้มันดีนะทุกคน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมสำรวจ หมดทุกอย่างหรือยังนะ มา โอ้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 เพื่อนระวังกันหน่อยโอ้โห โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า map เขามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับหลังจากที่ผมเล่นไปณตอนนั้นนะครับ โอเค ไหนมาดูซิ คือตอนที่ผมอัดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมตัดต่ออะไรคลิปเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็ เข้ามาดูอีกนะครับ เข้ามาดูว่าผมลืมสังเกตอะไรไปหรือเปล่าซึ่งนั่นก็คือตรงนี้ครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับบอร์ดของผมก็จะเป็น ไอ้ลายตัวนี้ใช่ไหม อ้าวทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมงงหมดแล้ว ไม่ใช่แหละดิ ทำไมนะ อ๋ออันนี้จะเป็นเหมือนพื้นรองนะครับเหมือนพื้นรองอันนี้จะเป็น original เลยนะครับตัวเดิมเลย โอเคตัวนี้อะไรเนี่ย เอ้ยเป็นล้อหรือเปล่า ขอดูหน่อยกด buy สิ อ๋อ ตอนนี้เรามาอยู่153เนาะเราสามารถตกแต่งล้อได้นะทุกคนเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เท่มากอะทุกคน เฮ้ย น่าลองอะน่าลองเดี๋ยวตรงนี้นี่คือ default เนาะน่าเป็น original โอเคแล้วเราจะเอาอัน ผมชอบสีไหนวะ ชอบสีนี้มากกว่าทุกคนเอาสีนี้แล้วกันครับทุกคน นี่เอากด buy ไปสิ เน็ตผมช้าปะเนี่ย เฮ้ยเน็ตผมช้าปะเนี่ยทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะ ซื้อไปแล้วอ่ะ100ดีกันซื้อไปแล้ว ไม่รู้ว่ามัน ping หรือเปล่านะทุกคน เกรงว่ามันจะ ping เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมหรือว่าผมต้อง ใช้เป็นสเก็ตบอร์ดแทนหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับตัวนี้มีลายอยู่ โอเคนะ มีลายอยู่ครับตรงนี้ โอเค ไหนดูซิ ซื้อได้หรือไม่ อุ้ยผม ping แน่ๆเลยทุกคน โอเคครับท่านผู้ชม ผมก็ได้ทำการ ออกเกมเข้าใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามันจริงด้วยทุกคนมัน เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเข้าไปดูไอ้ตรง นี้เหมือนเดิมหน่อย ใช่ที่เดิมไหมไม่ใช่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  ตรงที่เป็นรูปล้ออ่ะนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันบั๊กหรือเปล่านะ โอเค กดที่บายสิ โอเค อ่ะ แล้วผมก็อยากจะซื้อตรงนี้ครับท่านผู้ชม ผมอยากซื้อตรงนี้ โอเค ซื้อปุ๊บ ทำไมไม่ได้อะ ทำไมซื้อไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยเนาะ สกูตเตอร์ ใช่แล้วเรามีสกูตเตอร์นี่ ขี่สกูตเตอร์กันต่อเลย โอเค เรามาดูความเปลี่ยนแปลงของ map กันบ้างนะ อุ้ย เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งสังเกตนะทุกคน ผมเพิ่งสังเกตว่าตรงร้านมันเปลี่ยนไป นะลองมาดูซิ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้อุ้ยเพลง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  เพลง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 ขอปิดเพลง โอเค ปิดเพลงเรียบร้อย ปิดเพลงเรียบร้อยอะไรล่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนปุ่มปิดเพลงเขา คือปุ่มนี้ผมสงสัยมากว่ามันเป็นปุ่มปิดเพลงหรือว่าปุ่มอะไร มันก็ไม่ใช่ปุ่มปิดเพลงอะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็ช่างมัน อุ้ยตรงนี้มีไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อน ไอ้ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนี่คลิปที่แล้วที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นร้านฟลามิงโก้นะ ใช่ไหม โอ้ยเข้าไปสักครู่ก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไรอุ้ยร้านก็จัดใหม่ด้วยนะครับทุกคน ไอ้ตัวนี้คุยกับมันได้ อะไรเนี่ยยินดีต้อนรับสู่อาเบิร์ต อะไรเนี่ยไพส์ฉันชื่อฉันอาเบิร์ตนะ แล้วต้องการอะไร โอเคแล้วก็บอกเขาไป เนี่ยก็ตามที่เห็นเลยเนี่ยผมอยาก โอเคไหน50เครดิต อ๋อได้มาแล้ว โอ้ยเพลงเพลงเพลงผมไม่ชอบเพลงเลย อุ้ย นี่จะเป็นแพนเค้กนะใช่ไหมไม่ใช่ดิพายโอเคครับเราได้พายมาเนาะกี้ คลิปที่แล้วนี่คุยกับมันไม่ได้นะไอตัวเนี้ย คนขายไส้กรอกนะครับ โอเคเราถามเขาไปว่า ขอฮอทดอกหน่อยได้ไหมแบบ โอเค โอเคเราก็เอาฮอทดอกมา นี่ได้ฮอทดอกมา งำ งำ กินได้กี่รอบ ประมาณ3รอบนะครับก็หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงไหนที่เรานั้นยังไม่ได้สำรวจ เอ้ย เราต้องเล่นสกูตเตอร์สิ นี่เนี่ยครับทุกคนเวลาเราขึ้นนี่มันยากมากเลยครับทุกคน มา แต่ไม่เป็นไรเราจะมาเล่นสกิตกันโอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ได้ไหม อึ๊บ อุ้ยเท่เท่เท่ใช้ได้เลย ฮ่ออุ้ยอุ้ย อ๋อหอ โอเคโอเคโอ้โห อ่ะผมลืมบอกไปนะครับ ผมได้ทำการใส่เสื้อของ Star Marine นะครับ แต่ว่ากางเกงผมยังไม่มีนะ กางเกงผมยังไม่มีเลย เดี๋ยวเราไปดูกางเกงกันเลย ไปดูกันว่าเขามีกางเกงขายให้เราหรือเปล่าเพราะผมยังดูไม่หมดนะ โอเคขึ้นไปตรงนี้กันเลยชึบ โอเค ฮึบโอเคเรียบร้อยอ้าวแล้วผมจะลงทำไม โอเค จริงขี่สเก็ตก็ดีอยู่แล้วนะ โอเค เพลงเหมือนเดิม เฮ้ยไม่ใช่ร้านนี้นี่ผมเข้าร้านผิดผมเข้าร้านผิดโอ้ ผมเข้าร้านผิดครับทุกคน ทำไมเสียงเพลงมัน ดังแปลกๆเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ไปดูที่ร้านที่เรานั้นซื้อเสื้อกันโอเคตรงนี้ไง Skate Central แล้วเราก็จะได้ยินเสียงเพลง ว่าไง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่ามีกางเกงอะไรบ้างตัวนี้มีกางเกงลายที่เป็นรูป Roblox นะครับ ประมาณ10 Robux นะครับเสื้อก็ถูกกว่านะ ตัวนี้มีกางเกงด้วยเนาะ อ๋อเป็นกางเกงขาสั้นก็มีนะครับท่านผู้ชม อ๋อเฮ้ยผมชอบกางเกงไอ้ตัวนี้ว่ะทุกคน อันนี้7 Robux ครับท่านผู้ชมอันนี้ อ๋อมันจะปกเป็นเสื้อดำนะครับโอเคไม่เป็นไรผมไม่ต้องการอยู่แล้วนะครับแค่มาดูเฉยๆ โอเคตรงนี้มีเสื้อที่ผมซื้อไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเสื้อโอเคของ Star Marine เหมือนกันนะครับโอเค ก็ของ Star Marine นั่นแหละนะครับ ส่วนไอ้ทาโก้อะไรตรงนี้ก็ไอ้ตรงนี้คุยได้ด้วยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม คลิปที่แล้วคุยไม่ได้นะ โอเคให้ท่านเสิร์ฟอะไร ถ้าขอทาโก้โอเคโก้ปกติแล้วกัน อุ้ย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  ขอออกก่อนเสียงเพลง กลัวลิขสิทธิ์จังเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าคลิปที่ผมเอาลงไปไม่รู้ว่ามันติดลิขสิทธิ์หรือยังนะยังไม่ได้เข้าไปดูเลย โอเคกิน ได้รอบหนึ่งแล้ว3รอบ2รอบเอ้ย3รอบสิ <laughs> ตรงนี้มีคูณ2 Reddit อันนี้ผมยังไม่ได้มาลองดูโอ้ยแพง699ทุกคน โอ้โห โอเคครับตอนนี้ผมก็ จะมาทำการ สาธิต วิธีเล่นสกูตเตอร์ที่ถูกวิธีกันนะครับท่านผู้ชม ตอนที่แล้วนั้นเราได้ทำการสาธิตสเก็ตบอร์ดไป ซึ่งภารกิจที่เราทำในตอนนั้นมันไม่สำเร็จเพราะเรานั้นขี่สเก็ตตกเขามา ก็เดี๋ยวเราลองมา ลองกับสกูตเตอร์กันเลยค่อยๆขี่นะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมเนี่ยขี่ลงไปอย่างนี้อ๋อเราก็ค่อยๆนะท่านผู้ชมนะ ขี่เบาๆ มันก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่ขี่ระวัง นั่นแหละครับท่านผู้ชม งั้นคลิปนี้เดี๋ยวผม ซื้อจักรยานด้วยเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสกูตเตอร์มันจะเบื่อเดี๋ยวสกูตเตอร์มันจะน่าเบื่อเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู จักรยานกันบ้างเลยดีกว่า นะท่านผู้ชม จะได้เล่นเป็น2 part ไปเลยนะครับ โอเค ผมต้องออกเกมเข้าใหม่เปล่าหรือผมต้อง reset ตัวผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค ไม่แน่ใจว่าผมต้อง reset ตัวหรือเปล่า น่าจะต้อง reset ตัวนะ ปิ้งเรียบร้อย reset ตัวแล้วเสียงไมค์อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะผมไปปรับไมค์มานะครับก็ไม่รู้ว่าทุกคนชอบเสียงแบบนี้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าทุกคนชอบระหว่างเสียงเดิมกับเสียงณตอนนี้ ไม่รู้ว่าทุกคนชอบเสียงไหนนะ โอเคได้ bike มาแล้วครับท่านผู้ชม โอเค <laughs> วันนี้ part ที่2นี่เรา มาเล่นทั้งจักรยานกับสกูตเตอร์เลยเนาะ เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อกันไปเฮ้ยจ้าวู้ฮู้ อุ้ย โอ้โหเราตกมาจาก map อะทุกคนโอ้แล้วเสียงเพลงก็อัดหูเลยเนี่ยโอ้โห เสียงเพลงนี่อัดหูเลย <laughs> โอ้ my god โอเคครับสวัสดีทุกคนกันด้วยเนาะก็ อยู่กันในช่วงสาธิตอีกแล้วนะก็ช่วงนั้นผมก็ได้สาธิตสกูตเตอร์ไปแล้วนะช่วงนี้ผมจะมาแสดง การสาธิต วิธีการ ขี่จักรยานที่ถูกต้องและแบบ professional นะทุกคนนะ ก่อนอื่นเลยก็ให้ทุกคนนั้นค่อยๆขี่ขึ้นไปตรงนี้ ขี่ขึ้นไป ขี่ไปอย่างนี้ มาดูซิว่าจะผ่านหรือไม่ โอเคครับ เราผ่านนะครับท่านผู้ชม โอ้ย เมื่อกี้นี้ก็เป็นการตกใจที่ acting นะท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่การตกใจที่ขอเป็นของจริงนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีต่อไปนั่นก็คือ การขี่ ด้านบนตรงนั้น โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปลองกันดูเลย ลองไปลองกันดู อะไรคือลองไปลองกันดู ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อย่ารอช้าไปกันเลย แล้วผมมาทำอะไรที่นี่เนี่ย มันยังเป็นโอเคครับท่านผู้ชม ตอนแรกเนี่ยผมว่าผมจะขึ้นไปตรงนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่อยากขึ้นไปแล้วล่ะ โอ้ผมเห็นทางขึ้นใหม่แล้ว มาดูกันสิว่าอ๋อ การทดสอบของเรานั้นจะผ่านหรือไม่ แต่จากที่เราเห็นเมื่อกี้นั้นมันก็ไม่ผ่านแล้วนะ มีอะไรเนี่ย เหมือนเข้ารูปมาแตะหรือเปล่า แปะไว้ไม่รู้นะครับ อ๋อแล้วมีคนมาขอเป็นเพื่อนด้วยปะโถ เฮ้ โอเค อุ้ยนี่ขี่จักรยานแบบขั้นเทพท่านผู้ชม อ้าวเดี๋ยวผมเลิกสปอนไว้ก่อน โอเคเฮ้ยสเก็ตก็สนุกนะ ไม่ใช่ไม่สนุกนะ มา โอ้ ก็ถือว่า part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะหรือว่าไปต่อเลยดี เล่นต่อเลยดีไหม เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะสำรวจอะไรแล้วนะเพราะว่า map มันก็มีอยู่เท่านี้นะครับ เฮ้ยแต่ก่อนจบครับทุกคน เดี๋ยว ก่อนจบครับทุกคน ก่อนจบคลิป เดี๋ยวผมจะไป ลงทางเนินที่สูงที่สุดตรงนั้นนะครับ นั่นไงตรงนั้นครับ คลิปที่แล้วเราก็เคยไปลงหุยใกล้เต็มแล้วทุกคน ผมจะไม่ใช่นิวบี้อีกต่อไปแล้วครับทุกคน <laughs> โอเค ตรงไหนน่าจะตรงเอาตรงนี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาถึงด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมยังแปลกใจอยู่ว่าผมจะ แปลกใจ ใช่ผมแปลกใจ ว่าผมเนี่ยจะลงทางนี้หรือว่าทางนี้ดี ไม่รู้นะ แต่ผมอยากลงด้านนี้มากกว่าเนาะ เป็นเลยที่น่าจะดีกว่า โอเค ผมจะเอาเป็นจักรยานไปแล้วครับจักรยานผมไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเรา spawn ใหม่ก็ได้นะโอเคมันไม่ไหลแล้ว ไม่ไหลหรอกไม่ไหลหรอกโอเคนั่ง การนั่งจักรยานนี่ก็ยากเย็นซะเหลือเกินนะ โอเคครับก็ ก่อนไปนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับยูฮูเหินเวหาเอ้า อะไรเนี่ย โอ้ย my god โอ้โห เป็นการเหินเวหาที่เฟลสุดๆไปเลย